สวัสดีครับวันนี้อาจารย์แป้นพาเพื่อนๆเกษตรกร มาติดตามผลงานการใช้อาดีของเกษตรกร หมู่ที่สามตำบลบ้านแก่ง อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งเกษตรกรของเรานำมาใช้กับ พืชผัก สวนครัวภายในบ้านและก็มีมะม่วง
ครับ
มะนาว
มะนาว
และเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเจ้าของบ้านแนะนำตัวเลยครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีสวัสดีครับผมนายธงพรหมมีครับ
อ่า
บ้านแก่งอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดหมู่สาม ครับวันนี้ก็ มา
มามามา
มาแล้ว
เปิดใจ
แนะนำ
แนะนำการใช้อาดีเนาะ
เกษตรกร
ซึ่งซึ่ง
รุ่นใหม่รุ่นใหม่ก็ใช้มาสามปีแล้วครับ
อืม ซึ่งพี่ธง หรือหรือชาวบ้านทั่วๆไปรู้จักกันในนามลุงเฮวเนาะ
ลุงลุงเฮวลุงเฮว
ขายขายของตลาดนัดด้วย
ขายของตลาดนัด
แล้วก็ขายอาดีสองห้าหนึ่งด้วย
ขายอาดีได้ด้วย
ทีนี้เพื่อเป็นการยืนยันให้กับเกษตรกรที่จะมาใช้บริการของเรา
ยืนยัน ครับ
ก็เลยเอามาทดลองเอง
ทดลองเอง
เนาะ ในบ้านตัวเอง
ครับ
เออซึ่งมีมะม่วงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเราไปชม
มะม่วง
พวกผัก
ผักนี่ครับ
พวกผัก
อยู่แถวนี้แหละ
พวกมะม่วงเนาะ
ครับ
มะละกอขนุน
ขนุน ขนุนนู่นเลย
ผักผักก็มีหลายชนิดใช่ไหม
อันนู้นติดเต็มที่เลย
เออทีนี้ ถ้าเกษตรกรเข้ามาถามเรา
ครับ
เป็นไงลุงแฮวใช้เองแล้วเป็นไงทีนี้เราก็ตอบเขาได้เต็มที่เนาะ
เนี่ย ครับครับครับแล้วก็แนะนำ
อ่าเดี๋ยวนี้นี่ นี่มะม่วงเป็นอะไรเนี่ยน้ำดอกไม้
อันนี้ นะไม่ครับอันนี้เอ่อโชคอนันต์ครับ
ฟ้าลั่น อ๋อโชคอนันต์
ครับครับ
อ่านี่ครับนี่ครับ
อันนี้ก็ใช้มาแล้วครับเนี่ย
ผลงานของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งตอนนี้กำลังติดลูกเลย
ครับกำลังติดเต็มที่เลย
นะ ถ้าถ้าติดแล้วพวกนี้เขาจะเป็นยาข้วนเหนียวไปในตัว
ขั้วเหนียวไปในตัว
เราไม่ต้องไปซื้อยาข้วนเหนียวมาเนาะ
ครับครับ
แล้วแล้วก็อัตราส่วนการใช้
ครับ
ใช้ยังไงครับ
ใช้สามซีซีครับ
อ๋อสามซีซีต่อน้ำเท่าไหร่
ครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ
อ่ายี่สิบลิตรก็เป็นอัตราส่วนการใช้ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องครับ
เพราะ อาร์ ดี เนี่ยห้ามเกินห้าซีซี
อ๋อครับครับครับ
ต่อน้ำยี่สิบลิตรทีนี้
ครับ
อัตราส่วนการใช้ที่ที่เขากำหนดไว้เลย
ครับ
ก็คือห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
ทีนี้เราเราใช้เองในบ้าน
มันเป็นครับพืชมันเป็นพืชผักอย่าง
บางครั้ง มันเป็นมันมีพริกมั่งอะไรมั่งเราก็เลยผสมทีเดียวเนาะ
ครับ <laughs> ผสมทีเดียว
ผสมทีเดียวแล้วก็ฉีดได้ทั้งหมดเลย
ครับ
อ่ามันก็ถูกต้อง ทีนี้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเนี่ยหนึ่งขวดเนี่ย ผสมน้ำแล้วได้น้ำ สองพัน ลิตร
ครับ
ฉีดได้ในเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่
ยี่สิบไร่
เราพยายามอย่าให้มันเกินอัตราส่วนที่เขากำหนดไว้นะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกินปุ๊บมันจะมีผลอย่างมะม่วงใช่ไหม
ครับ
อ่าที่ที่ให้ดูเมื่อกี้คือเราฉีดบ่อย
ฉีดบ่อยไป
อัตราส่วนไม่เกิน
มัน คือมันเหลือครับมันเหลือผมก็ติด
อ่า <laughs> เสียดาย
มันหมุนไปเรื่อย
เสียเสียดายก็ก็โด่งไปเรื่อยเลย
ก็โด่งไปเรื่อยครับโด่งไปเรื่อย
อ่า ทีนี้ถ้าถ้าอัตราส่วนมันเกินแต่ว่าเราฉีดบ่อย
อืม
มันก็มีผลได้เหมือนกันใช่ไหมการที่เราจะฉีดอาทิตย์ละสองครั้ง ก็ช่วงที่ว่าพืชผักเรานะมันมันป่วยมันเป็นโรคแมลงเพี้ยหนอนอะไรมารบกวนอย่างนี้เราก็จะฉีดสามวันต่อหนึ่งครั้ง
อ่า ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่ไม่มีโรคมีอะไรเข้ามารบกวนก็คืออย่างน้อยคืออาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
นี่ ดูผักนี่ครับผักที่สวนครัวผมปลูกเอาไว้เนี่ยครับ
อ่าทีนี้นี่อะไรนี่มาดูอ่ามีผักสวนครัวเนาะมีนี่คือกวางตุ้งเนาะ
ครับ ครับกวางตุ้ง
แล้วก็ผักกระชีโอกำลังงามเลย
ผักกระชี โน
นั่นก็
โนลองนู้นงามกว่าครับโอ้โห
อ่า นี่ก็งามดอก
อันนี้มันเข้าร่มไปหน่อย
ดอกดาวเรืองก็มี
ครับดอกดาวเรืองก็มี
ขนุนก็มี
มีครบหมดขนุนก็ฉีด
นะ อ่าแล้วก็นี่อะไรกระหล่ำปี
กะหล่ำป
นะ
ี
มีมีหลายอย่าง
นี่นี่มะนาวผมนี่ออกดอกอีกแก้วครับ
มะนาวมะนาวก็มี อ่า
เริ่มออกดอกชั้นที่สองแล้วเห็นไหมนะลูกใหญ่
มะนาว กลายกลายเป็นทวายไปเลย
ไปไปถวายทั้งปีทั้งปี
ออกทั้งปี เดี๋ยว
ครับครับเดี๋ยวลองไปดูได้เลยครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมะม่วงมันก็จะกลายเป็นทวายอีกเหมือนกัน
ถวายอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีมันมีทุกรุ่นเลยทุก
นะตอนนี้ก็กำลังเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมี
ผมได้กินของผมทุก
มีทุกรุ่น
ทุกนะครับ
มีมีให้กินทุกระยะ
ทุกทุกระยะ
เราอยากกินเวลาไหนก็เราก็มาเด็ดของเราเลย
เดี๋ยวเออมันมีมันมีอยู่เรื่อยเลยครับ
เพราะว่าอาดีเนี่ยไม่อันตรายเนาะไม่อันตรายอ่า
ไม่อันตรายด้วย โน่นมะนาวโน่นครับโน่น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 อันนั้นก็ออกดอกอีกแก้ว
นะมะนาว มะนาวกำลังดกเลยนี่กำลังกระหล่ำปีเนาะ
ลำปีใบโอ้โหใบเป็นกระด้งเห็นไหม
กระหล่ำปี อืมนี่เป็นการยืนยันจากเกษตรกรนะครับที่ใช้โปรตีนอะมิโนอาดีสองห้าห้าหนึ่ง
ครับ อันนี้คือผักสวนครัวของผม
ทีนี้ ถ้าว่าถ้าถ้าจะให้ถามความพึงพอใจอ่ะ
ครับ
มีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน
โอ้โหอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมเชื่อใจไว้เต็มที่เลยสองนิ้วเลยยกให้โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ยกยกให้สองนิ้วเลย
โอเคครับโอเค
มีมีความเต็มใจที่จะแนะนำเกษตรกรท่านอื่นด้วยเนาะ
อ้าวครับ
ทีนี้เกษตรกรท่านใดในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
ถ้าสนใจโปรตีนอะมิโนสองห้าหนึ่ง
ครับ
ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง สาม สาม ศูนย์ ห้าอาจารย์แป้นนะครับแลกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด พัดนะครับหรือติดต่อมาที่เบอร์ของลุงเฮวแล้วกัน
ครับศูนย์แปดเก้าแปดห้าเก้าหนึ่งเก้าหกหนึ่ง
เนาะ ถ้าอ่า อ่า อ่า
อันนี้พ่อค้านะพ่อค้า
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าพ่อค้าเอ้ชาวบ้านที่ไปตลาดนัดนะครับ
อ่า ตลาดนัดพ่อค้าตลาดนัด
เออ สนใจโปรตีนอะมิโน
ติดต่อ
อาดีสองห้าหนึ่งก็ติดต่อมาที่ลุงแฮวอ่าเบอร์อีกครั้งหนึ่งลุงแฮวเอาเอา
ครับ ศูนย์แปดเก้า
เออ
แปดห้าเก้า
เออ
หนึ่งเก้าหกหนึ่งนะครับ
เออ อ่าอาดีสองห้าห้าหนึ่งก็ยินดีรับใช้เนาะเกษตรกร
อันนี้สองห้าห้าหนึ่ง ครับ รับรองรับประกันว่างามแน่นอน
ทั่วประเทศนะครับไม่เฉพาะจังหวัดอุตรดิตถ์คือทั่วประเทศ
ครับ
เรามีบริการแบบว่าเก็บเงินปลายทางครับ เนี่ยภายในสามเบอร์เนี้ยติดต่อมาที่ใครก็ได้
ครับ
ที่ผมก็ได้ที่พัดก็ได้ที่ลุงเฮลก็ได้
ครับ
ได้อาดีสองห้าหนึ่งเหมือนกันนะ
ครับเดี๋ยวไปดูขนุนหน่อยไหม
อ่า อ่าเดี๋ยวอาไปดูขนุนหน่อยอ่าไปดูไปดูขนุนกันหน่อย
อ่าครับไปดูขนุนนี่นี่ลูกใหญ่ๆมันลงไปหมดแล้วครับเนี่ย
อ่า
ผมเอาไว้มากเกิน
เอา
ตามหลักผมจะไว้แค่สี่ลูกห้าลูก
ไว้มากเกิน อ่า
เนี่ยครับนี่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 ดอกไม้ดูดอกไม้
อ่า นี่ขนุนเนาะ อ่านี่นี่อะไรอะไรบานชื่น
<laughs> บานชื่นดูนี่ก็ดอกนี่ก็
โอ้นี่มีขนุนครับขนุน
นี่นี่ขนุนนะทั้งต้นกกนู่นนะครับจากกระลากลงมาเลยไหมน่ะ
ดูขนุนครับ โอ้มีมีตั้งมี มีมีตั้งมีตั้งแต่โคนต้นเลยนะ
นี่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 เริ่มแล้วครับนี่เริ่มออกมาเรื่อยทั้งปี
อ่ามาทีนี้ก็มาเจอมะนาวอีกแล้ว
มะนาวอีกแก้ว
<laughs> มะนาวอีกแล้ว
ครับอันนี้มันอยู่ในร่มไปหน่อย
นะ อ่าตอนนี้ตอนนี้กำลังติดนะ
ครับกำลังมีลูกเรื่อยแล้วครับทั้งปีของผมทั้งปี
คือได้ได้กินทั้งปี ภายในบ้านเราเนี่ย
ครับ
น้อยหนาก็มี
น้อยหนาก็มี
แต่มันยังแต่มันยังไม่ใช่ฤดูที่มันจะออกเนาะ
ยังไม่ใช่ฤดู
อ่ายังไม่ใช่ฤดู
โน่นโน่น
อ่า
ผักโน่นโน่นอันโน่นก็ยังงามเห็นไหมน่ะ
อ่า พริกก็มีเนี่ยเพราะเพราะเพราะเรามีพริกด้วยเราต้องต้องใช้น้อยผสมทีเดียว
พริกมีครับ ครับ ใช้น้อยใช้เดียวครับ
ฉีดได้หมดเพราะพริกนี่อัตราส่วนจะน้อยกว่าเขา
นี่ครับ ครับครับ
นะอ่าทีนี้เราผสมสามซีซีน้ำยี่สิบลิตรก็ฉีดทีเดียวเลย
ครับ ฉีดทีเดียวเลย
เราไม่ต้องมาผสมหลายครั้งเนาะ
ครับเนี่ยใบโหระพาของผมเห็นไหมเห็นไหม
อ่า เออถ้าถ้าที่อื่นนะมันมันส่วนมากอะไรไอ้พวกนี้เพี้ยมันจะลงเนาะ
ใบดำ <laughs> ใบ อ่าไฟมันจะเหลือง
อืมเพี้ยมันจะลงใบมันจะเหลือง
อันนี้ไม่ต้องกลัว
แต่อันนี้ไม่เหลืองนะ
ได้ นี่แหละครับ
กล้วยก็มี
กล้วยก็มี
อ่ามะพร้าวกำลังแตกจันแล้ว
โอ้โหแตกแล้ว
กำลังแตกจันแล้วอ่าติดลูกแล้วนี่
ติดแล้วครับติดแล้ว
ติดลูกแล้วอ้าว อาดี
อ่าเริ่มเริ่มมีแล้วผลงานดี
ผลงานอาดี มีความพึงพอใจอย่างเป็นอย่างมาก
ชั้นเยี่ยม
เต็มใจที่จะแนะนำคนอื่นๆด้วย
ครับ
อ่า แม่ชอบใจมะม่วงเนาะ
ครับ
ลูกอันนั้นเนาะโอ้โห
ครับมะม่วงแน่นอนเลยบางคนก็บอกตายห่าแล้วตายแหวถ้าแกปล่อยไว้อย่างนี้มันไม่หักแล้วเนี่ย
เออ
แต่ผมก็เก็บไม้เก็บอะไรไว้แล้วทุกปีครับทุกปี
เดี๋ยวไหมคำไว้คำคำ คำหน่อย
ปีที่แล้วขายไม่ได้มะม่วง โอ้โหต้องกวนเป็น
อืม
มะม่วงกวนกัน
กินไม่ไหวเลย
ครับดูที่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยผักสวนครัวนะครับ
อ่า ทีนี้เวลาเราเราใช้ตัวนี้ปุ๊บเวลาเราเราเอาไปขายหรือว่าเรามาแกงกินเองอ่ะเราก็สบายใจ
ครับ มาสบายใจ
เพราะเพราะมันไม่มีเคมีเนาะ
กินดิบได้เลยของผมกินดิบได้เลย
กินดิบได้เลย ฉีด ฉีดปุ๊บเก็บกินปั๊บเลยก็ได้ใช่ไหมเพราะเพราะเรา
ครับ
ฉีดเองเราเรารู้ว่าเราไม่ได้เอาเคมีมาปนเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็ปลอดภัยต่อตัวเรา
ครับปลอดภัย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ผักต่างๆอ่ะตามท้องตลาดอ่ะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่มันก็
ส่วนใหญ่มันจะเป็นเคมี
ครับ
ไม่ไม่งั้นมันไม่งาม
<laughs> ของเราไม่ต้องกลัวของเราไม่ต้องกลัว
<laughs> แต่แต่ของเราไม่ต้องกลัว นะยังไงก็งาม
เนี่ยเนี่ยดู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 นี่ครับเนี่ย
อ่า อ่าดูผักกระชีครับผักกระชี
ต้นเป็นเป็นศอกเลยไหมเป็นศอกเลย
ผักกระชีเนี่ยความยาวความยาวความยาวผักกระชี เห็นไหมเนี่ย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 
<laughs> ครับครับต้นอวบต้นใหญ่
เห็นไหมนี่ไหมนะต้นใหญ่นะผักกระชี
อืม ใบนี่ดำเหี้ยมเลยโอ้โห
อ่าสวยเลย นะ
เนี่ยครับ
อ่านี่ดอกดาวเรือง
ครับ
อ่าดอกดาวเรืองก็มี
มันก็ปนมามันเป็นที่ของมัน
อ่า ครับ
ปลูกไว้ไปวัดไปวา
อันนี้ก็มามาเยี่ยมเยียน
<laughs> ครับ
เกษตรกรซึ่งซึ่งนำอาดีมาใช้กับพืชผักสวนครัว
ครับ
และก็ไม้ผลภายในบ้านเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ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 
ครับขอบคุณครับหัวหน้าครับขอบคุณครับ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแนะนำนะครับ
ครับ
เวลาไปตลาดนัดก็ ว่าไง
แน่นอนครับแน่นอน
<laughs> ลุงแฮวมาแล้ว
ครับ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 
นะ ครับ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 